สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นนะครับตัว SCC กันนะครับ เพราะว่าเป็นหุ้นที่ลงหนักเลยเนาะเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ถ้าใครถืออยู่เนี่ยอาจจะใจหายใจคว่ำกันไปเลยทำไมมันลงหนักขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดกราฟแล้วก็มาวิเคราะห์กันเนาะว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงมันจะลงถึงไหนนะครับ ตัวนี้นะครับตัว SCC นะครับ ถ้าเราดูเนี่ยใน Time Frame Day นะครับ เราจะเห็นแนวรับอยู่ตรงนี้ถูกไหม นะครับ ใครได้เรียนนะครับ คลิปที่สอนฟรีในเพจนะครับ ก็จะรู้เนาะตรงนี้เห็นไหมแนวรับมีนัยยะที่อะไร นะครับ ไฮเดิมโลเดิมใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นจุดที่มีนัยยะมากเลยนะครับแม้ตรงที่ราคาหนึ่งร้อย เอ่อ สามร้อยหกสิบสี่ นะฮะเป็นจุดที่ราคามีนัยยะมากเลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคามันหลุดมาแล้ว หลุดมาหนึ่งร้อยสามสิบสี่แล้ว ประเด็นก็คือถ้ามันหลุดเนี่ยจะลงถึงไหนต่อ นะครับ ลงถึงไหนต่อถามว่าแนวโน้มภาพใหญ่มองลงต่อไหมนะครับ ให้ผมมองเนี่ยผมยังมองลงต่อในแนวโน้มภาพใหญ่นะครับอ่ะกราฟนี้หลายคนสงสัยให้ขีดเขียนมันขึ้นต่อทำไมถึงขึ้นต่อนะครับเนี่ยเขียนไว้นะครับ อย่าไปงงนะไอ้นี่คือเราวิเคราะห์ไว้ว่าถ้าหุ้นมันจะขึ้นตัว SCC เนี่ยนะครับผมเคยวิเคราะห์ไว้ว่าถ้ามันจะขึ้นมันต้องขึ้นมาถึง สาม เก้าแปด ก่อนถึงจะ confirm ว่าขึ้น แต่มันมาไม่ถึงเลยแล้วมันก็ลงซะก่อนแสดงว่าตัดไปเลยว่า SCC จะเป็นขาขึ้นโอเคไหมตัด choice นั้นไปเลยนะครับ ตัด choice ไปเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับมีสัญลักษณ์บอกลงต่ออย่างชัดเจนนะครับ ถ้าคุณดูตรงนี้นะครับเห็นไหม low ต่ำลงใช่ไหม low เนี่ยโดนกดลงเรื่อยๆเลย นะครับมีราคาเนี่ยมี new low เรื่อยๆเลย นะครับ ตรงนี้ นะก็จะ พอคาดคะเนได้แล้วเนาะพอราคามี new low อย่างต่อเนื่องเนี่ยหุ้นเนี่ย ก็เป็นขาลงนะครับ หุ้นก็เป็นขาลงเนาะถามว่าลงได้ถึงไหนล่ะนะครับ ลงได้ถึงไหนนะเราก็หาจุดแนวรับต่างๆนะครับ ที่มันดูมีนัยยะสำคัญนะครับ มาดูกันมีตรงไหนบ้างนะครับ โซนนี้ก็รับได้สามห้าหกนะครับ รอดูนะว่าเมื่อหุ้นลงมาถึงโซนเนี้ยนะครับ บริเวณนี้เลยนะ สาม ห้าสี่นะสามห้าสี่ สามห้าหก นะครับ เดี๋ยวผมให้เป็นโซนแนวรับตรงนี้เลยแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวเราตีเส้นอย่างนี้ดีกว่า ทุกคนจะได้เก็ตนะครับ อ่ะโซนสามห้าหนึ่ง สามห้าสองนะครับ โซนนี้นะครับ ถ้าราคาลงมาอยู่ในโซนนี้เราไม่หลุดเนี่ย แล้วตรงโซนนั้นเนี่ยมันมีจุดกลับตัวนะ มันมีสัญญาณบอกการกลับตัวเนี่ยนะครับ แสดงว่าแนวรับนั้นรับอยู่นะครับ เราก็ต้องรอติดตามนะ แต่ตอนนี้ถามว่าถ้าเราเนี่ยไม่มีหุ้นเลยนะ อยากจะเข้าซื้อซื้อได้ไหมนะครับ ผมว่ามันยังไม่มีสัญญาณบอกขาขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากจะเก็งกำไรในหุ้นตัวนี้นะ ผมว่ายังไม่แนะนำให้เข้าซื้อนะครับ เพราะว่ามันเป็นขาลงอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครสาย วี ไอ นะครับ แล้วคุณไปคำนวณ Fair Value มาแล้วนะครับ ว่าคุณสามารถซื้อถั่วในขาลงได้เนี่ย ก็ถือว่า เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ คุณอาจจะได้หุ้นตัวนี้ในราคาถูกนั่นเองนะ แต่ต้องย้ำนะครับว่าคุณต้องซื้อในฐานะนักลงทุน วี ไอ นะครับ คือซื้อตามแผน ซื้อตาม margin of safety นะครับอ่าลองไป search หาเพิ่มเติมกันดูนะ margin of safety คืออะไรนะครับอ่าซื้อตาม margin of safety ก็ได้นะครับสำหรับสาย วี ไอ แต่ถ้าเกิดใครอยากเก็งกำไรตัวนี้แนะนำไหมไม่แนะนำก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นหุ้นที่ แนวโน้มมันยังขาลงอยู่นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว SCC นะครับ ถ้าใครถืออยู่นะครับ ถ้าใครถืออยู่แล้วตัวเองกะไว้แล้วว่าเออฉันเนี่ยถือเพราะฉันเป็น วี ไอ นะครับ คุณก็วางแผนถัวเฉลี่ยได้เลยนะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเป็นนักเก็งกำไรเนี่ย นักเก็งกำไรเนี่ยนะครับ คุณต้องวางแผน stop loss ได้แล้วนะ เพราะราคามันหลุดแนวรับที่มีนัยสำคัญมาแล้วนะครับสำหรับนักเก็งกำไรเนี่ยเราต้องวางแผนเข้าวางแผนออกทุกครั้งนะครับ ถ้าเกิดคุณซื้อหุ้นไปแล้วคุณไม่ได้วางแผนเลย ซื้อไปจะขายตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าการพนันนะครับ ไม่ใช่การลงทุนนะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครเนี่ย ลงทุนแบบอยากเก็งกำไรหุ้นเลยนะครับ ก็สามารถนะครับกดลิงก์ข้างบนนะครับ ไปเรียนคลิปวิดีโอนะครับ มากมายที่ผมสอนฟรีอยู่ได้นะครับ ไปปูพื้นฐานกราฟ ไปเรียนกราฟเรียนเทคนิคกราฟให้แม่นก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเริ่มเก็งกำไรในตลาดหุ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ